สาวประเภท2คือกังวลกับการเกณฑอาหารแล้วก็การที่ขอไปรับรองแพทย์อย่างเงี้ยค่ะสาวประเภทสองบางคนก็ไม่ได้ทำหน้าอกอย่างเงี้ยก็มีความกังวลในการเกณฑอาหารค่ะแล้วก็ที่ทางซิสเตอร์แนะนําในการขอไปรับรองแพทย์แล้วก็คอยดูแลในการมาเกณฑอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแล้วก็พวกพี่ก็น่ารักกับน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยค่ะเออ,อคิดว่าโครงการนี้จําเป็นมากค่ะสำหรับ คิดว่าสําหรับคนที่ไม่เคยรู้เลยนะคะคนที่เป็นเ,เพศที่สามบางคน,นย,ยังไม่กล้าหรือว่าไม่มีคนที่รับฟังเขาโครงการนี้ออกมาเพื่อแบบรับฟังคนที่เป็นเพศที่สามแบบนี้ไปคิดว่ามันดีมากได้รู้โครงการนี้ก็คือเรายัางแบบรู้ขั้นตอนละเอียดต่างๆ<ค>นแนาแบางคนที่ไม่รู้ข้อมูลเลยก็อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าต้องแก้ไขปัญหายอย่างไรดีในเมื่อเราเป็นสาวเพศสองแล้วยังแบบยังไม่เคยแบบ เกณฑ์อาหารมาก่อนนะคะก็เลยคิดว่าสําคัญต่อคนกลุ่มนี้มากเลยค่ะแล้วก็่แบบมีพ่อพี่พี่ซิสเตอร์มาดูแลก็เหมือนมีพี่สาวมาดูแลในการเกณฑ์อาหารในครั้งนี้ค่ะสำหรับหนูหนูคิดว่าโครงการแบบนี้ควรจะอยู่ไปตลอดไลยตลอดชีวิต แล้วก็อยากกำลังใจให้กับโครงการนี้และจะสัญญาว่าจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้อยู่กับสซาเสสองต่อไปค่ะเพราะเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยนะคะยังไงก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะยังไงก็ตามนะคะวันนี้เราก็ฝากท้่พี่แล้วก็เราฝากมูลที่ซิสเตอร์ระยองด้วยนะคะวันนี้เราไม่ได้ดูแลแค่รูปติดต่อทํามเพีสัมพันธ์อย่างเดียวเราดูแลเรื่องของการเกณฑทหารด้วยนะคะขอบคุณค่ะ